ก็คือทำพวกนี้เนี่ยบางทีเนี่ย มันอาจจะส่งมันจะมีความเสี่ยงในระยะยาว แต่ short term เนี่ยเขาได้ประโยชน์นักการเมืองก็อยู่แป๊บๆใครๆก็อยู่แป๊บๆเพราะฉะนั้นก็พยายามทุกประเทศทุกคนเนี่ยพยายามทำให้ ตัวเองได้ประโยชน์ในระยะสั้นหมด อย่างสหรัฐเนี่ย ก็เหมือนเมืองไทยก็คือพอเวลาเลือกตั้งทีก็มีนโยบายแบบโหใช้จ่ายกระจุยกระจายไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม ไม่คือทั้งสองพรรคนะครับไม่ใช่เฉพาะว่าประชาธิปัตย์หรือว่า พรรครัฐบาลนะครับ เทรนด์มันเป็นแบบนี้หมดแล้ว ก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปก็ ทุกประเทศก็ใช้จ่ายหมดหนี้ก็เพิ่มขึ้นสวัสดิการคนดีใน short term แต่ long term คุณมีหนี้ ก็เป็นอย่างนี้หมด ถามว่าประชาชน ชอบไหม ก็ประชาชนเห็นผลดีใน short term ก็เลือก แต่ long term เขาไม่รู้ว่า มันมาจากการกู้หรือมาจากการใช้จ่ายที่เกินตัว แล้วมันก็จะนำไปสู่แบบคล้ายๆกับสหรัฐอะ fiscal cliff ที่แบบจะลงเหวไม่ลงเหว นะฮะ เมื่อกี้ที่อธิบายไว้นะครับก็คือถ้า เทรนเนี่ยก็ แนวรับที่ทดสอบเนี่ยอยู่ที่ สามสิบจุดสอง ที่ให้ไว้
เพราะว่าสามสิบจาก ตกเดือนนี้สามเอ็ดจุดสองตั้งแต่พูดน้อย
จริงๆจริงๆแถวเนี้ยจริงๆแถวเนี้ยเผอิญจริงๆเนี่ยถ้า ถ้าตลาดหุ้นไม่ตกมากขนาดเนี้ยไอตัวดอลบาทมันไม่อ่อนหรอกเพราะว่าตอนนี้ตลาดหุ้นมันตกมันเลยทำให้ตัวดอลลาร์แข็งและบาทมันเลยอ่อนคือถ้าคุณจะดูจากอันนี้เพื่อไปดูตลาด ทุนเนี่ย คือจะดูมีความมุ่งหมายอย่างนั้นใช่ไหมครับ ก็คือเทรนเนี่ย คือผมมองว่ามันเป็นคนละด้านกันนะคืออย่างตลาดทุนเนี่ยอย่างที่มองไว้ตอนนี้เนี่ยคือคิดว่าตกเพราะว่าตัวนักทุนต่างชาติเนี่ยขายหุ้นออกหมด ผมว่าดูตลาดทุนเลยง่ายกว่าไม่ต้องดูผ่านไอ้ตัวนี้คือถ้าสมมติตลาดหุ้นเนี่ยผมมองว่าช่วงนี้ฝรั่งขายเยอะอย่างที่คุณรักพงศ์บอกที่บอกว่าเอาเงินกลับบ้าน แต่เดือนธันวาเนี่ยกองทุนจะซื้อเยอะ เพราะว่าคนรอบปีนี้ตลาดมันขึ้นมาแรงมาก แทบจะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไม่ได้ซื้อ แอล ที เอฟ กันเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดือนธันวาที่คุณรักพงศ์บอกว่าจะขึ้นเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากตัวทางด้านนักทุนสถาบันเข้าซื้อ แต่เดือนนี้เนี่ย เดือนพฤศจิกาเนี่ย ก็คงต้องให้เขาขายก่อนนะฮะ คือสหรัฐเขามีกฎ เคยอ่านคร่าวๆว่าเขามีกฎระเบียบบางอย่างที่จะได้ประโยชน์ทางภาษีในการขายที่ปีนี้ นะปีหน้าจะได้ผลประโยชน์น้อยกว่า ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักทุนต่างชาติส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีการขายทั้งหมดออกมาเพื่อรับรู้กำไรนะครับ สำหรับตัว บาทเรามองว่าเทรนน่าจะยังแข็งนะ แต่เผอิญว่าช่วงนี้หุ้นมันตกมันเลยหนีเข้าดอลลาร์เลยทำให้บาทเนี่ยมันอ่อนแล้วมันก็เลยมาติดตรงนี้ไง ติดตรงเนี้ยแต่ถ้าตรงนี้ผ่านได้จริงๆเนี่ย อาจจะกลับไปอ่อนค่าอีก แต่ ในเบื้อง ต้น เนี่ย แล้วมันก็ยัง ยังกึกกึกกักแถวเนี้ย คิดว่าน่าจะยังคือถ้าเราเล่นเนี่ยเราก็มี stop ตรงเส้นนี้ไง คือเราเล่นตามเทรนไปแล้วเราก็มี stop จุดที่เปลี่ยนทิศทางพวกนี้จะเป็นจุด stop ของนักลงทุนในตลาดฟิวเจอร์ได้ ครับมีคำถามต่อไปไหมครับ
อยากจะถามว่าที่คำว่าเฟดต้องการซื้อ เอ็ม บี เอส หมายความว่า
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยใน คิว อี หนึ่ง คิว อี สอง เนี่ยเขาซื้อพันธบัตรรัฐบาล คิว อี หนึ่ง คิว อี เอ็ม บี เอส นี่คือตราสารหนี้ชนิดหนึ่งที่มี อสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันอยู่ แต่ เผอิญว่าการทำ คิว อี รอบนี้เนี่ย เขาไม่ซื้อพันธบัตรรัฐบาลเหมือนทุกครั้ง โดยปกติการทำ คิว อี เนี่ยคือการซื้อพันธบัตรรัฐบาล แต่การทำ คิว อี สาม ในรอบนี้เนี่ยเป็นการซื้อ เอ็ม บี เอส หรือคล้ายๆพูดง่ายๆก็คือซื้อตราสารหนี้ซื้อหุ้นกู้ที่มีตัว อสังหาริมทรัพย์สินทรัพย์ค้ำจำนองเนี่ยเป็นตัว back ไว้เป็นสินทรัพย์ที่มีเป็นตัว back ไว้ เหตุผลที่เขาต้องมาทำตัว มาซื้อ เอ็ม บี เอส แทนพันธบัตรรัฐบาลเพราะว่าอะไรเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยที่เขาทำ คิว อี หนึ่ง คิว อี สอง เนี่ยเขาโดนโจมตีว่าเป็นต้นเหตุในการที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อทั่วโลกนะฮะมันไปทำให้ตัวราคาน้ำมันราคาสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆเนี่ยขึ้น เพราะว่าการที่เขาไปซื้อ พันธบัตรเนี่ย ผลประโยชน์ส่วนหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ตกอยู่กับคนสหรัฐ มันไปตกอยู่กับนักลงทุนที่ถือพันธบัตรสหรัฐซึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นชาวต่างชาติ นะฮะแล้วชาวต่างชาติเนี่ยพอได้เงินจากเฟดเนี่ย คือเวลาเขาทำ คิว อี เหมือนเขาเอา เหมือนคนอยู่ดีๆมีคนมาซื้อของคุณในราคาที่สูงอะในราคาที่ดีเนี่ยคุณก็รวยขึ้นมีเงินมากขึ้นคุณก็เอาเงินไปลงทุนต่อ ต้องถามว่าแล้วใครได้ประโยชน์ก็คนที่ขายของ คนที่ขายของได้ประโยชน์ก็คือคนที่มีของอยู่คนที่มีของอยู่เป็นคนนักลงทุนครึ่งหนึ่งเป็นชาวต่างชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาได้เงินมาเขาไปลงทุนต่อในพวกสินค้าโภคภัณฑ์อะไรพวกนี้มันเลยทำให้เกิดเงินเฟ้อพอเขารู้ปัญหาแบบนี้แล้วเนี่ยครั้งนี้เนี่ยเขาไม่ซื้อพันธบัตรสหรัฐ แต่เขาไปซื้อหลักทรัพย์ค้ำจำนองตัว เอ็ม บี เอส เนี่ย ซึ่ง คนที่ถือส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนในประเทศเขา เพราะฉะนั้นเขาจะสร้างความร่ำรวยให้กับคนในประเทศเขาไม่ใช่นักลงทุนต่างชาติเหมือนที่ผ่านมา เงินมันก็จะไหลเวียนอยู่ในประเทศ มันก็จะส่งผลทำให้เวลเนี่ยมัน มันอยู่ในประเทศไงมันไม่ได้ไหลออกเหมือนคราวที่แล้วที่โดนด่าว่า คุณทำให้ราคาน้ำมันขึ้น ฮะ ในความเห็นผมนะ คือจริงๆผมว่ามัน มันเป็นช่วงพีคแล้วอะ <laughs> คือไม่ว่าใครจะมาคือไม่ว่าใครจะมาเนี่ยนะ นโยบายที่มันอัดมาเนี่ยมันก็ เหมือนกับสร้างภาพพอๆกันอะ คือเป็นนโยบายที่ทำให้ short term เนี่ยเหมือนดูดี เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ดีๆมันก็จะออกมาในช่วงนี้ ถ้าช่วงนี้หมดแล้วก็คือหมดแล้วก็จบแล้ว เพราะเท่าที่สังเกตคุณดูนะ ถ้าดูธีมแบบยาวหน่อยคือ ตัว ไม่ว่า อี ซี บี ก็ออกมาตรการแบบ unlimit มาแล้วสหรัฐก็ออกมาตรการแบบ unlimit มาแล้ว ต้องรอเวลาอีกเป็นปีถึงจะออกมาตรการชุดใหญ่มาได้เพราะฉะนั้นในส่วนของตัวทองคำเนี่ย ปัจจัย short term ที่กระตุ้นเนี่ยมันอาจจะยังไม่มี คือรอมนี่เนี่ยมีคนเขาคิดกันว่าถ้าสมมติตัว รอมนี่ขึ้นมาได้เป็นเนี่ยมันอาจจะมีความเสี่ยงในตะวันออกกลางขึ้นมาอีก พอมีความเสี่ยงในตะวันออกกลางเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยหนุนราคาน้ำมันและราคาน้ำมันเนี่ยจะเป็นปัจจัยหนุนทองคำอีกทีหนึ่ง ว่าง่ายๆคือถ้าสมมติคุณถามว่าสองคนนี้ คือพอดีคุณแคมเขาดูทองเป็นหลักนะครับก็เลยอธิบายว่า ถ้าสองคนนี้ต่างกันไงก็คือว่าง่ายๆถ้ารอมนี่ขึ้นมาเนี่ยอาจจะหนุนทองคำมากกว่า โอบามา นะฮะ
ครับในมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่ใช่ครับอันนั้นเป็นสเปรดอันนี้เป็นคล้ายๆหุ้นกู้ครับ งั้นเดี๋ยวไป มีเพิ่มไหมครับ
อ่าถ้าไม่มีเพิ่มเติมนะครับอ่าก็คือขอเสียงตบมือให้กับทางคุณพงษ์พัฒน์ด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปพักแล้วกัน
ก็คือจะมาให้ภาพแนวโน้มทิศทางตลาดนะครับหุ้นและอนุพันธ์ให้เราได้ทราบแล้ว คือเดี๋ยวจะมีพักเบรกนะครับ ด้านหน้าก็จะมีของว่างเอ่อให้ทุกท่านเนี่ยสามารถจะนำแล้วก็กลับ